สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์
ครับสวัสดีครับคุณน้ำหวานเริ่มได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาที่ ITC นะคะ เมื่อวานนี้มี ประชุมนะคะ เป็น Preview Session นะคะ แต่ว่าออกตัวก่อนว่าตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ cover นะคะ แต่เชื่อว่าน่าจะมีนักลงทุนหลายๆท่านอยากจะได้วิวคร่าวๆนะคะว่า preview ว่าไตรมาส 2 เนี่ยน่าจะมีภาพเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็มีภาพของไตรมาส 3 มาฝากด้วยเช่นกันนะคะ ก็มุมมองนะคะเป็น slightly positive นะคะ ต่อแนวโน้มกำไรสุทธิไตรมาส 2 ค่ะ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 832 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 87% year on year นะคะ แต่ว่าทรงตัว Q on Q ค่ะ ปัจจัยหนุนหลักๆนะคะ มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นถึง 30% year on year แล้วก็ 5% Q on Q นะคะ ตรงนี้นะคะก็มาจากสัดส่วนรายได้จากลูกค้าสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ประมาณ 51% ค่ะ จากไตรมาสที่แล้วเนี่ยที่อยู่ที่ 45% นะคะ ในขณะที่สัดส่วนรายได้จากทางยุโรปอาจจะลดลงนะคะ เนื่องจากว่าปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนนะคะ ทำให้ยอดขายบางส่วนเนี่ยจริงๆขายดีมากไตรมาสนี้นะคะ แต่ว่ามันล้นนะคะไปในไตรมาส 3 ทำให้ไตรมาส 3 ก็ยังจะดีต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ไตรมาส 2 ก็ดีนะคะ มาที่ตัว gross profit margin นะคะ เราคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 730 บิปเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าทรงตัว Q on Q นะ เพราะว่า utilization rate เนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ ก็เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เขามีต้นทุนวัตถุดิบที่ยังค่อนข้างต่ำอยู่ค่ะ สำหรับโมเมนตัมไตรมาส 3 นะคะ ก็เราคาดกำไรค่ะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง year on year Q on Q เลยนะคะ ปัจจัยจากฤดูกาลค่ะที่เป็น high season ของกลุ่มส่งออกนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนไปว่ามีสินค้าบางส่วนเนี่ยค้างส่งมาจากของไตรมาส 2 ด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งนี้นะคะ บริษัทเองเขาก็ hint นะคะว่าเขาก็จะมีแผนการปรับรายได้ ปรับเป้ารายได้ gross profit margin แล้วก็ SG&A to sales เพิ่มขึ้นค่ะในการประชุมนักวิเคราะห์หลังจากที่ งบการเงินได้รายงานออกไปในช่วงต้นเดือนสิงหานะคะ ก็เพราะว่าถ้าหากกำไรไตรมาส 2 เนี่ยเป็นไปตามคาดค่ะ กำไรสุทธิของ first half เนี่ยจะอยู่ที่ 1,653 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 90% นะคะ แล้วก็ตรงนี้รายได้เขาเพิ่มขึ้นนะคะ ถึง 21% year on year นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็สูงกว่าเป้าที่เขาให้ไว้เดิม ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ 15% เพราะฉะนั้นคือเขาก็อาจจะปรับเป้าขึ้นนะ เพราะว่าเขามองว่าในช่วง second half ก็ยังจะดีต่อเนื่องค่ะ โดยเนื่องจากว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ cover นะคะ ก็ยังไม่มีคำแนะนำแล้วก็ราคาเป้าหมายให้ณตอนนี้นะคะ โดยหากอ้างอิงจาก IAA Median Consensus นะคะ Target Price จะอยู่ที่ 26.10 บาทค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณน้ำหวานคือ
ค่ะ
ทางบริษัทเนี่ยมีการชี้แจงไหมครับว่าเขาบริหารจัดการกับในเรื่องของเรือคอนเทนเนอร์ที่ มันอาจจะขาดแคลนในช่วงนี้แล้วก็ต้นทุนที่มันสูงขึ้นนี่ยังไงครับหรือว่ามันมีผลกระทบกับเขาไหมหรือว่าเขาสามารถผลักให้กับผู้ซื้อได้ครับ
อ๋อ ค่ะ คือต้องเรียนว่าปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะบริษัทก็ชี้แจงว่าลูกค้าจะเป็นคนหาตู้ให้เขานะคะไม่ใช่บริษัทเป็นคนหาคือลูกค้าหาตู้ให้แล้วเทอมของการใช้จ่ายค่าขนส่งอะค่ะมันเป็น
อืม
FOB เพราะฉะนั้นคือลูกค้าก็จะเป็นคนรับผิดชอบจริงๆตรงเนี้ยค่าขนส่งไม่ได้กระทบเขาอย่างมีนัยสำคัญแต่เพียงแค่ว่าอย่างตัวรายได้ที่จริงๆอะควรจะเข้ามาเยอะๆไตรมาส 2มันอาจจะเหมือนกับมีการเลื่อนออกไปในไตรมาส3แต่จริงๆก็คือต้องบอกว่า
อืม
demand ดีนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าลูกค้าอาจจะยังแบบหาตู้มารับไม่ได้ก็อาจจะ
อืม
ไปมี shipment ที่ค้างอยู่นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะครับอะเคลียร์ครับคุณน้ำหวานแล้วประเด็นของราคาทูน่าที่มันเริ่มขึ้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลกระทบต่อ
ค่ะ
margin ของ ITC ในอนาคตช่วงไหนคือพูดง่ายๆก็คือแบบ timing หรือว่าสต็อกที่เขามีอยู่เนี่ยซึ่งเข้าใจว่ามันต้นทุนต่ำนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้ trend ของทูน่าที่มันเริ่มขึ้นตรงเนี้ยมันกระทบ ยังไงในอนาคตอะครับคุณน้ำหวาน
อืมค่ะคือต้องเรียนว่าอย่างไตรมาส3เนี่ยอาจจะได้เริ่มเห็นต้นทุนปลาทูน่าที่เริ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆในช่วงไตรมาส3อะการโตของเขาอะค่ะที่เราบอกว่ากำไรโตต่อเนื่องเนี่ยส่วนมากจะมาจากรายได้ค่ะของรายได้แต่ว่าตัว Gross Profit Margin ต้องยอมรับว่ามันจะค่อนข้างจะอาจจะ drop ลงนิดหน่อยอะนะคะในไตรมาส3แต่ทีเนี้ย
อืม
ปลาทูน่าเองอะค่ะ ถ้าเป็น percentage อะจริงๆแล้วมันประมาณ 15-17% ของ Cost of Goods Sold อะค่ะมันไม่ใช่แบบทั้งหมดคือมันจะมีนอกจากทูน่าจะมีพวกอื่นๆด้วยอะค่ะที่เป็นอาหารสัตว์อะค่ะเพราะว่าเขาเป็นอาหารสัตว์อะค่ะ
อืม ครับครับอะนะครับขอบคุณครับคุณน้ำหวานครับวันนี้ก็ชัดเจนแล้วก็เคลียร์ประเด็นที่นักลงทุนสงสัยนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ